สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมท็อปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำพิซซ่าอบโอ่ง แบบไป search ดูก็แบบยังไม่มีใครทำครับโอ่งอบแบบอบไก่อะเอาโอ่งมาตั้งแล้วก็ เอาแบบพิซซ่าลงไป ไว้ข้างบนอ่างแบบอบเหมือนอบไก่อบโอ่งอะไรเงี้ยครับ ตีแป้งกับใส่หน้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาลงไปอบในโอ่ง ไม่รู้ประมาณกี่นาทีก็ไม่เคยทำเหมือนกัน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ มาดูอีกทีครับ เอาลงไปเลย อุ้ยเทหมดเลย
เฮ้ยหน้าตาดีนะเนี่ยใช้ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ สัก10 นาทีก่อนไม่รู้ไม่เคยทำอ่ะ มันใช้เวลาเท่าไหร่ ไป
<laughs>
ตอนนี้มาดูพิซซ่าดูข้างล่างนะ
สุกยัง
สุกแล้วดิ สุกแล้วเนี่ย
สุกใช่ไหม
เขาว่าสุกนะ
เออไม่เอาถ่านมาใกล้ๆวะ
สุกไหม
น่าจะสุกแหละ
ลองไปอันดูอันนี้อบไว้ก่อน
เออ
เอาไปดูก่อน
ไฟมันไม่ค่อยแรง
ทำไงร้อนเนี่ย
เอาออกจากฟอยล์เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นแหละแล้วบิดูข้างในสุกไหม
สุกแล้ว
แป้งสุกไหม
สุกแล้วเนี่ย สุกแล้ว
ว้าว ชิมอ่ะ ไม่รอกล้องเลย เป็นไง
อร่อย ซอสอร่อยมาก
อีตอแหล
แล้วมะเขือเทศเนี่ยนะ
โอ้ แป้งมันนุ่มกว่าทอดเนาะ โอเค
มันอบไง
เดี๋ยวเอาขึ้นหมดเลย
มาเอาถาดไปใส่เลย แล้วถ้ามันมีแบบมายองเนสมี อุ๊ย หมดอดกิน
จบเลย เละ นี่ครับ
หน้าตาหายเกลี้ยงแล้ว ยับเยิน
ไปเลยปิดคลิปเลยแค่นี้แหละแต่ว่าคลิปนี้ลาไปก่อนบาย